พระอยู่ไสฮู้จักบ่
ครับถึงมาแล้วครับรถปีนทองพี่น้องนะครับ ปีนทองนะ ปีนรถปีนทองนะครับ พี่น้องครับผมไล่สดอยู่ที่คลองเสียมนะครับ ถึงมาแล้วครับรถ
ถอยนะจ้า
ถอยเลยครับถอยเลยถอยเลย
ออกก่อนถอยออกก่อนค่ะ
นี่ยังนอนไม่ยามอยู่นอนมาให้ตัวเมียน่ะ
รถเราจะออกป่ะเนี่ย ได้ครับออกแล้วครับเดี๋ยวขอทางให้รถออกก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนเป็นถ่ายรูปกันครับโอ้คนขึ้นหลายแต่ว่า
กันไว้ก่อนเลยว่าบ่มีเขาบ่มีแนวกันบ่วะ เขามีเสียกันบ่
เดี๋ยวนะคะให้เจ้าหน้าที่
ไอ้ อันที่มาแถวนั้นเป็นแกงกระทะด้วย
ว่าแม่คนอยู่กับนี่ย่านฮอดปูนี่ออกจากรถพระวัด คนพุทธมาทั้งหมดทั้งมวลนั่นจะมีโรงหันเด้อ โรงดอนหน้าสวน
ตอนนี้เราจะ
ความ ออกโทรทัศน์
เบรกบ่อยู่
มานี่ก็บ่เห็นนี่
เบรกบ่อยู่
เออเบรกบ่อยู่มันย่ำแล้วย่ำติดอยู่เที่ยนี่บัดปล่อยมันค่อยๆไหลลงไป ไหลลงไปข้าง นั่นแหละ
แม่น
แล้วปู่คือรอดมาได้
รูป
โดดออกแล้ว
แม่น
ปาออกเลยบอกเราบอกดึงซอยกันโดนกับบูออกมา
พาบ้านนา
ปู่เป็นคนขับบ่
บ่เราขับ
ค่ะ
มาจากรูปสองรูปบ่ เราบ่ออกมาเลยติ
รถบ่เห็นหอด
เราบ่ดินออกมาติหลวงปู่
แล้วเราผมก็ออกมาผมก็ลอยน้ำมันขึ้นมา ทั้งขาทั้งยำ
เราเป็นคน
เรียกเอาตัวรอดให้ตัวรอดมันนะ
ไปอยู่ทาง
บ้านขึ้นมาบ่เห็นเล่าเลยนะ
ครับ
เมืองกำลังใจ
ตอนนี้ยังบ่เห็นอยู่
ว่า ยังว่าถามหมูเอิญเขาเจ้าก็โอ้ย
หัวรถกับข้า